ทุกคนพามา ดูพริกที่ปลูกไว้ครับ อันนี้2 เดือนแล้วนี่ทุกคนยังไม่หมดเลยนี่นะเก็บไป 3-4 ครั้งแล้วนะ 3-4 รุ่นแล้วลูกตัวนี้เขาก็ยังดกอยู่ พริกจินดา ที่เอาไว้ทำเป็นพริกแห้งเนี่ยนะครับพริกจินดาหรือกินสดก็ได้ ทำพริกแห้งคั่วแล้วก็ทำไป เป็นพริกผงไปตำพริกแกงก็ได้ครับพริกจินดานะครับ พริกจินดาแบบนี้นะครับพริกแดงพริกแดงเขียวครับ <coughs> ขอโทษครับเก็บไปหลายครั้งแล้วนะครับท้อง เก็บไปหลายครั้งแล้วก็เขายังดกอยู่ดูทุกคนนี่ พริกยังดกอยู่ครับเก็บไป3รุ่นแล้วครับ ก็เก็บมาเป็นเดือนๆแล้วครับเดือนกว่า2 เดือนแล้วนะตั้งแต่หน้าฝนมานะ จนหมดฝนแล้วตอนนี้เข้าสู่พฤศจิกาแล้วครับตั้งแต่เดือน กันยาตุลาพฤศจิกานู่นยังไม่หมดเลยครับนี่ฮะ พริกจินดาพริกตากแห้งกิน ตากแห้งได้แล้วก็ขายสดก็ได้ครับสำหรับพริกจินดาแบบนี้นะครับเม็ดยาวๆแบบนี้เนาะ ก็ เป็นการดูแลแล้วก็ ดูถึงพวงๆนี่ครับนี่ไม่ได้เก็บนี่เดี๋ยวต้องมาเก็บแล้วครับเก็บไปตากครับไปตากแห้ง เอาไว้ทำเป็นพริกป่นหรือว่าไปตำพริกแกงก็ได้ครับ นะครับสำหรับพริกก็นู่นนะครับสวนถึงนู่นครับปลูกไว้ไม่มากครับสัก ครึ่งงานครับนู่นดกครับ สำหรับพริกจินดา นำมาฝากกันครับ ยัง2 เดือนกว่าแล้วยังดกอยู่